อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ วันนี้วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ วันนี้เรามีมินิคอนเสิร์ตนะครับ ที่ร้านเหล้ามาซีจังหวัดอุดรธานีครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางนะครับ นี่บรรยากาศให้ดูนะครับ ที่อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับโอ้ปีกล้วยกำลังออกอยู่แล้วครับทุกคน อ่าแต่วันนี้นะครับเรามีนะครับ แขกรับเชิญคนพิเศษเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์กันนะครับ ว่าเป็นใครนะครับ ดูกันนะครับปั๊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 บนี่ให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับ อากาศเช้าเช้าอากาศเย็นๆนะครับ ยี่สิบกว่าองศานะครับ นี่นะครับทางนู้นก็จะเป็นรั้วกำลังขึ้นแล้วครับทุกคน แล้วก็นี่เลยครับ น้ำดื่มลำเพลิน กาแฟเสดิร์ดนะครับ หอมชื่นใจครับ ทุกๆเช้าเราก็ต้องดื่มกาแฟเสดิร์ดนะครับ เพื่อสุขภาพและที่ดีกว่านะครับ นี่แก้วสวยมากเลยป๊าดเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์นะครับ แขกรับเชิญคนพิเศษนะครับ วันนี้นะครับเอาใครนี่แขกรับเชิญคนพิเศษ สวัสดีครับ เอาแม่ทำเลยทำเลยสัมภาษณ์ไปด้วยคุยไปด้วย ชิวๆนี่นะครับ สวัสดีสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
เอาคุณแม่ชื่ออะไรครับนี่
ชื่อวันจ้า
คุณแม่วันทำเลยครับแม่ตามปกติเลย
แม่จะไปครัวก่อน
อ๋อไปครัวเอาทำได้เลยปกติ คุณแม่อายุเท่าไหร่ครับนี่
ห้าสิบห้าห้าสิบหกแล้ว
อ่าเพิ่งรู้นะนี่ว่า คุณแม่เป็นแม่ของพระเอกช้างจักรพันธ์นะครับนี่ อื
ค่ะ
ม ดีใจไหมครับ ที่ได้มาอยู่สาวน้อยด้วยกัน
ดีใจค่ะ
อ่านี่แบบว่าสัมภาษณ์ไปทำงานไปนะครับ วันนี้ทำอะไรให้ทานครับนี่คุณแม่
ตำน้ำพริก น้ำพริก
ตำน้ำพริกอะไรครับตำน้ำพริกอะไรคุณแม่
น้ำพริกปลาทูก็ทำไปแล้ว น้ำพริกด้าน
เขาเรียกนะ
ด้านลวกผัก ทอดปลานิล
อืม เออเลิศ
เนี่ย
นี่นะครับ
ปลานิลแดดเดียว
นี่ ป้าดน่ากินมากๆเลยนะครับ นี่นี่นี่ทุกคนนี่คือแม่ของพระเอกช้างจักรพันธ์นะครับ พระเอกลำเพลินนะครับ ดาวรุ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นี่เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ เอ้าไม่รู้เลยแบบเราก็เอ้าช้างมาหาใครคืนนั้น เดี๋ยวเราไปดูคลิปนะครับว่าพระเอกช้างมาทำอะไรนะครับป้าดใครนี่
ไม่เรานอนแล้ว
อย่างนี่เขามาเซอร์ไพรส์เพิ่งเปิดแอร์นี่
ฮะ
ใครมาเซอร์ไพรส์มาเร็วๆเอาเข้ามา
ใช่
เซอร์ไพรส์อะไรนี่ มอบทองห้าบาทดิเอาเข้ามาเมีย
โอ้ยก็เอาอันนี้มา
เออ
นี
เอาตังค์ให้
่ลูกชายมาเซอร์ไพรส์
ตังค์ให้แม่
มาทำอะไรครับ
ฮะ มาเซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์
มาทำอะไรนี่ เออเซอร์ไพรส์ปลุกแม่กันเนี่ย
ใช้รอบดึกโอ้
โอ้ย อหย่างก็นั่งอันนี้บ่
ใช้รอบดึกนะ
อืมนี่เขาได้เขาได้มาลัยวันนี้เขาก็ให้แม่นะนี่
พวง พวงของซอบุ้งนะครับขอบคุณซอบุ้งบัวขาวนะครับขอบคุณซอบุ้ง
ว่า
นอนอยู่ด้วยกันนะนะ
<laughs> เอามาเอ่อให้คุณแม่ใช้ครับ เออนอนหลับนอนฝันอยู่เนาะ
อืม
โอ้ยนอนหลับนอนฝันนะ
ได้เลขมาแม่ เอาเพิ่งรู้ได้นี่ว่าเป็นแม่ช้าง
บ่ได้เลย
คุณแม่ครับคุณแม่
อื ม
นอนหลับนอนฝันเออ
อันนี้นะครับให้คุณแม่นะจากซอบุ้งเนาะ
อืม
จากซอบุ้งนะครับ
นอนหลับนอนฝัน
เอาหอมแก้มแน่ครับบอกหอมแก้ม
เออ
โอ้ไม่เคยหอมครับอายหอม
เอาหอมแก้มแม่หน่อยอยากเห็นเร็ว
โอ้ยเนาะ
อืม
เอาหอมแก้มแม่ก่อนเร็วๆเป็นลูกที่ดีต้องหอมแก้มแม่
นอนหลับนอนฝัน ฮะ
หอมแก้มแม่ก่อน
โอ้ย
อื
อืม
เออเร็วๆหอมแก้มหน่อยเลยเห็นเร็ว
ม
<laughs>
เอา
เอ้นอนหลับนอนฝันอยู่
อืม
อืม
เอา
นอนหลับนอนฝันอยู่
<laughs> แม่ถือว่าได้ลูกเป็น
เออ
ลูกดีมากเลยนะนี่
ค่ะค่ะค่ะ
ตัวใหญ่มากครับ
เพชรเปล่าเพชรเม็ดงามๆของสาวน้อยเลยนะนี่
ค่ะค่ะโอ้ยจะเป็นดีหลายยังมา
โอ้ ยเนาะ มาคัก มาคัก
เอาก็ดีแหมเสียง เสียงลำเพลินนี่ อืมสุดยอด
ค่ะ
อืมขอบคุณ
มาก
โอ้ยสาธุให้ดี
ครับ
อันนี้โด่งดังแน่นอนแม่
แน่พ่อ
การันตีแต่ต้องลดหุ่นอีกนิดนึง
ไม่นิดไม่นิด
นั่นแหละ
<laughs> อีกเยอะครับ
ลดลดลดหุ่นอยู่นั่นแหล้วลด <laughs> มันบ่ลดติแหละ
นี่เอาอ๋อ ไม่ต้องห่วงแม่หรอกแม่อยู่นี่เดี๋ยวดูแลให้
โอ้
ยังไงก็ครอบครัวเดียวกัน
ฝากนะครับฝาก
ค่ะค่ะค่ะ
หนูก็เป็นแฟนช้างนี่แหละเอา
ก็มาทุกวัน
อุ้ย
จ้าค่ะค่ะโอ้ยขอบคุณหลาย
เออเออเดี๋ยวแฟนคลับนางจะทุบ
F เอฟซีตัวยง
เอฟ ซี ตัวยง
<laughs>
ทุกไลฟ์นะนี่
โอเค
ๆบ่โอ้
อืม
<laughs> โอเค
โอ้ยขอบคุณหลายๆต่อไป
เอ อเอาแม่อวยพรลูกหน่อย
ขอบคุณซอบุ้งนะจ๊ะ
ค่ะ
อวยพรลูกหน่อยสิ
ขอบคุณหลายๆต่อไปก็ให้มีชื่อเสียงโด่งดังแหน่พอได้อั่น
เอ็นจีซีขี้อายด้วยพี่น้อง
ชื่อเสียงโด่ง
เขินเนาะเขินเนาะ
<laughs> ขี้อายอยู่นะ
ดัง ต่อไปภายภาคหน้า
เอาดีบ่เคยกอดบ่เคยหอมเราเลยเลยพี่น้อง
อื ม
อีหลี
นี่แหละทำไว้แม่
เราไม่ค่อยได้อยู่บ้านมาทำแต่งาน
จ้า
อืมเนี่ยครั้งหนึ่งว่าเราได้กราบแม่ได้หอมแม่มันแบบภาคภูมิใจได้ดิ
ค่ะ
โอเค
เอากอดแน่กอด
ว่าจะว่าให้ได้
สาธุ
โอ้ย
อยู่ดีมีแรง <laughs> ไปไสมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัย
เออ สาธุอีกยี่สิบวันก็ออกงานแล้วพี่ครับ
ใช่ครับไปมินิคอนเสิร์ตไหมพรุ่งนี้
อ่า ไม่ได้ไปครับไม่ได้ไปเราซ้อมเต้น
อ๋อไม่ได้ไปนะครับแต่ซ้อมอ๋อเออ
เนี่ย
อันนี้เก่งนะเนี่ยแม่นี่บอกว่า บอกว่าถ้าเราเป็นหมอลำแล้วจะต้องครบองค์คือต้องเต้นด้วยมันก็จะได้เก่ง
จ้า ค่ะ
เนี่ยพระเอกช้างจักรพันธ์
โอเค
เก่งเต้นเป็นเบิด
เออมันจะเอา
อยู่นี่แหละทำกับข้าวอยู่นี่แหละทำอะไรอร่อยอร่อยอยู่นี่แหละ
อืมก็แม่อยู่นี่แหละก็นอนกันอยู่นี่แหละเดี๋ยวหนูมาไม่กี่วันหรอกเดี๋ยวแม่ก็ต้องเหงาแล้ว
จ้า
อืม
จ้า
อยู่เป็นเพื่อนซ้อ
จ้า แล้ว มื้อใดล่ะอีกบ่เป็นซุมื้อวันที่ห้า
สี่ห้าหกเจ็ด
วันที่ห้าหรือวันที่เท่าใด
สี่ห้าหกเจ็ด
ใช่ครับ
แต่วันที่ห้าก็ต้องซ้อมเต้นกับเพื่อน
วันวันวันที่ห้าวันที่เท่าใดแม่ก็ได้
วันที่แปด
ได้ย้ายไปอยู่พู้น
วันที่ห้าก็จะย้ายไป
ไปพักอยู่ห้อง
ห้อง ห้องตรง ตรงเครื่องปั่นผ้า
อืมใคร
ห้อง
ใครอะ ไปอยู่กับใคร
แม่
แม่นี่
อยู่กับน้องแมงปอมั้งเห็นว่า
อ๋อ
ครับ
เพราะว่ามามีอั่นเพิ่นให้พักชั่วคราวนี่นะแม่ก็เลย
อืม
มีครับ เก็บวัสดุ
ให้ให้อยู่ไป
ไม่ที่นี่ ที่มันไอ้นี่ไม่ได้หรอกแม่ คือมันเป็นห้องแบบ
นั่นแหละก็บ่
นอนอย่าง
เดี๋ยวเกิด
บ่
อย่างอย่างหนูมาหนูก็
เดี๋ยวถึง
คือหนูไม่ได้ซีเรียสที่เราแบบ
ค่ะ
อืม
เราไม่ได้อยู่ประจำอยู่แล้วใช่ไหม เราก็ฉาบฉวยมาอย่างเงี้ย
ค่ะ นั่น
เดี๋ยวพัสดุก็มา เดี๋ยวนี่ก็มา เดี๋ยวนั่นก็มา
ใช่แม่มา
เดี๋ยว
มันก็มาอยู่
นอนลำบาก
ในห้องห้องนี้มันนอนชั่วคราว
ห้อง
ใช่ห้องนี้บาง
ชั่วคราว
บางทีแบบ
เออ
ศิลปินมาซ้อมกัน หรือว่าไว้รับแขกไว้อะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ห้องนี้หมด
มันมันมันไม่มันไม่ใช่ห้องห้องนอนของแม่นะ
ใช่ แม่ก็มานอนพักผ่อนกัน
เออพักผ่อนอยู่
อืมวันย้ายค่อยจะขึ้นห้องใหม่ <chuckles>
ป้า เออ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 ต้องมีมาลัยต้องมีมาลัยให้แม่อีกดิรับขวัญขึ้นห้องใหม่
ฮะ อ๋อ
<chuckles> ให้มันหมานเนาะ
ต้องมี ต้องมีนะครับต้องมี
ต้องมีนะ
ถ้า
เอาไม่เคย
<chuckles>
ก็อยากให้มันหมานอยู่เนาะ
ถามจริงๆไม่เคยกอดแม่เลยเหรอ
อืม ไม่เคย
เออ
จริงๆอะนะไม่เคยหอมไม่เคยกอด
ไม่เคย
ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคย ไม่ค่อยอยู่บ้าน
อืม
ไม่ได้อยู่บ้านเลยครับ เพราะว่าทำงานตั้ง ตั้งแต่
<chuckles>
อืม
ม. หนึ่ง ม. สอง เนาะ
โอ้
ออกจากบ้าน
อาจจะ
ไม่ ไม่ค่อยได้กลับบ้านเลย
อันนี้ไม่รู้นะนี่เพิ่ง
อืม
นางมาหาแม่แม่ไหนอะไรเอาเพิ่งรู้นะนี่ก็คือไม่ได้ไม่ได้ถามนางเลย
โอ๊ย ก็หน้าเหมือนกันอยู่
อืม
เออแต่นางก็โอเคเลย
อืม
ใช้ได้เรื่องการรำการทำงานอะไรนะ
หน้าเหมือนพ่อ <laughs> หน้าเหมือนพ่อ <chuckles>
หน้าเหมือนพ่อเอาผู้ชายหน้าเหมือนพ่อไม่อาภัพ
อืม
เอ่อ โอเค
แต่อาภัพรักอย่างเดียว
อืม
อืม
ทำงานเก็บเงินให้แม่เนาะ
ใช่
เก็บเงิน
คิดให้เป็น
เอาก็ทำงานแล้วเก็บเงินแล้วก็มาฝากแม่ไว้
ทำงานครับต่อเติมบ้านครับช่วง
ค่ะค่ะ
ต่อเติมบ้านนะครับ
นี้
อืม
แต่งงานเมื่อไหร่ล่ะพระเอกช้าง
อืม คงไม่แต่งครับ เพราะว่า ถ้าไม่
<chuckles>
หาไม่ได้
สบายก็ถ้าไม่สบายก็ไม่แต่งครับ <chuckles> ให้ให้
<laughs> แล้วหาได้ไหมนี่
ให้ที่บ้านสบายก่อนครับ ค่อย
แล้วแล้วจะมีลูกสะใภ้ให้แม่ไหมนี่
ค่อยค่อยว่าค่อยเรื่องค่อยว่าเรื่องตัวเองครับ
ค่ะ
แล้วจะมีลูกสะใภ้ให้แม่ไหมนี่
ยังไม่คิดครับ ยังไม่คิด
อ้าวแล้วฉันล่ะ
<chuckles>
<laughs>
พี่พีท
อ้าวไม่คิดเลยเหรอ
<chuckles> โอ้พี่พีทพี่พีทก็ไปเป็นสะใภ้หลายบ้านเนาะ
ตัดทิ้งเลยเหรอ ว้ายตายแล้วแรงมากโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวไปให้ใช้
<chuckles>
iPhone หรือว่าใช้อะไร
ใช้ Oppo ครับ
เออเดี๋ยวส่งให้แล้วเอาไปลงเอา
อืม <chuckles>
อันนี้คือโอเคไหมครับ
ได้ <chuckles> โอเคครับ คลิปนี้ขอบคุณ ขอบคุณ เอ่อ อ่า กำลังใจจาก อ่า แม่เจ้าภาพครับ แม่เจ้าภาพ แล้วก็แม่เสี่ยวนะครับ แล้วก็ซอบุ้งนะครับ แล้วก็ เอ่อ บ้านฮักพี่พีทนะครับ
นี่
<chuckles> คุณแม่บ้านฮักพี่พีทด้วยนะครับขอบคุณหลายๆ
ตอนนี้ ใช่ตอนนี้กำลังใจมาจากเมืองนอกเยอะๆนะครับก็คือเอาตรงๆได้มาก็แบ่งปันนะครับไม่ใช่ว่าเราได้มาแล้วเราแบบว่าเออแบบไม่ต้องให้ใครหรอกแล้วคือเราได้มาปุ๊บเราก็บอกว่าเออแม่แบ่งชอบศิลปินคนไหนก็แบ่งๆกันไปอืมแต่จริงๆแล้วนี่เชียร์ช้างทุกคลิปการันตีได้ลองไปดูแบบแม่คนนี้คือชอบช้างมากตั้งแต่วันแรกที่นางมา
โอ้ ขอบคุณครับ
ค่ะ
อื
อืมก็เชียร์ให้เรื่อยๆ
มขอบคุณครับ
ค่ะค่ะขอให้น้องโชคดีแหน่นำบ้านเพิ่นแหน่ <laughs> เออค่ะ
โอ้น้องเก่งแม่อันนี้คือเอาพูดตรงๆไม่ได้ยอดีอันนี้คือเพชรจริง
ค่ะ ค่ะค่ะยังว่าช่วย
ๆนางทำได้ทุกอย่าง
ช่วยสนับสนุนแหน่เด้อลูกเอ้ย
นางทำได้ทุกอย่างอันนี้
เออ
อืมพูดไปพูดเกินพี่พีนะ
พอได้
เอาจริงเอา
จะพยายามต่อไปแล้วกันครับพัฒนาต่อไปครับ
นี่ก็ฝึกไปเรื่อยๆแต่ลำเพลินช้างได้อยู่แล้วมันได้เปรียบกว่าทุกคนนะเอาจริงๆ
ลำเพลินก็รอแค่
เข้าบทนิดนึงแค่นั้นเองนางได้อยู่แล้วอะ
รอแค่ รอแค่ดนตรีขึ้นครับ <laughs> รอแค่ดนตรีขึ้นก็ไปเลย
เออเอาแม่ไม่ได้ชมนะนางคือแบบเพลงไหนมานางก็ร้องได้
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ถ้าสมัยใหม่นี้ไม่ค่อยเก่งนะครับ
เออแต่ละคนเหมือนเหมือนไอ้นิกไอ้นิกสมัยใหม่นี้ก็ไม่ได้นะต้องเป็นแบบว่า
จริงๆต้องต้องมาท่องใหม่
ต้องเป็นแบบสมัยเก่าๆ
แต่ก็ต้องแต่แต่ก็ต้องได้สมัยใหม่
เออต้องได้
ไลฟ์สดอะไรสมัยใหม่ก็ต้องท่องใหม่ก็ต้องก็ต้องได้ครับ
ใช่ อืมแต่ปีนี้ได้รับบทดีอยู่นะ
อืมเป็นบ่าวโรงงานเนาะ
<laughs> อุ้ยเดี๋ยวหลุด
ฮะ
เดี๋ยวหลุด
มันไม่มีบทอะไรหรอกเป็นบ่าวโรงงาน
เออเออเออจะ
อืม
หมดรักเนาะหมดรักวันนี้โอเคอ่ะเดี๋ยวให้พระเอกช้างไปพักผ่อนนะครับทุกคน
โอเคครับ
ค่ะ
นี่นะครับฝากกันเป็นกำลังใจนะครับนี่เพิ่งรู้วันนี้เหมือนกันนี่ว่าเป็นคุณแม่พระเอก
ค่ะ
คุณแม่เพิ่ง
ช้างนะครับ
ค่ะมา
มาใหม่ครับ
อืม
มาสมัครงานเด้อ
ฝากเป็นกำลังใจ
เพิ่นอ่าบอสตัวเพิ่นเพิ่นเอา
โอเคขอเป็นกำลังใจฝากช่องด้วยนะครับ
อ่าเอาเอาฝากช่องใหม่
ฝากช่องใหม่ด้วยนะครับฝากช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official ด้วยนะครับเพิ่งเปิดได้สามวันนะครับพี่น้อง
อืมเมื่อกี้เข้าเข้าไปดูแล้วเข้าไปดูตั้งแต่
อืม
มันติดตามสองร้อยกว่าแล้วครับจะได้ไปติดตามเพิ่มเลยนะครับเด้อเป็นกำลังใจกันนะครับ
มันเปิดแล้ว โอเคครับบ๊ายบายครับสิ่งนี้สำหรับ
บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วแม่เป็นไงครับคืนเมื่อเมื่อคืนที่ผ่านมาไหมครับน้องมาเซอร์ไพรส์ตกใจไหมครับ
ตกใจค่ะเพิ่งนอนหลับนอนฝันอยู่เลย
เอาปกติเขาถามจริงปกติแม่กับช้างไม่เคยหอมแก้มกันไม่เคยกอดกันเลยเหรอ
<laughs> ไม่เคยแม่เออช้างเขาก็
ทำงานใช่ไหม
เขาก็ทำงานเขาก็ไปไม่ได้
แม่เป็นคนจังหวัดไหนนะครับ
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษเนาะ
อ่า
อ่าแล้วช้างช้างนี่คือแบบตั้งแต่เด็กมามีแววว่าจะเป็นหมอลำไหม
มีจ้ะ
นางชอบใช่ไหม
จ้าชอบอาอายุสามขวบเนี่ย
แล้วคุณพ่อคุณ คุณพ่อคุณแม่มีใครเป็นหมอลำไหม
ก็พ่อเขาเป็นโฆษกแบบว่าโฆษกภาคช้างไง
อืม อืม
ช้างในที่ชัยภูมิจ้าพ่อแสดงช้างที่ชัยภูมิ
ก็เลยลูกชื่อช้าง อืม
เป็นโฆษกก็เลยช้างก็เลยชอบ
อืมนี่นะครับความลับความลับแล้วแล้วตั้งแต่ช้างนี่ตั้งแต่โตมาดื้อไหมนี่
แต่ ไม่ดื้อเลย
ชอบคือช้างนี่คือชอบหมอลำมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมครับ
จ้าชอบหมอลำมาตั้งแต่เด็กเลย
อืมแล้วแล้วแล้วช้างเนี่ยมาฝึกที่ไหนครับแม่พอจะรู้ไหม
ชอบหมอลำมาแต่เด็กฝึกฝึกรำ
ใช่ฝึกลำ
ฝึกรำที่เสียงอีสาน
อืม
สองปี อยู่กับพ่อวีนะ
อ๋อ
<laughs> อยู่กับพ่อพ่อวีหกปี
และ โอ้นาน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 อ๋อก็คือแบบว่าปกติเจอกันไหมครับแม่
จ้ะ เจอกับแม่นะ
ใช่
เวลาพักเขาหยุดเขาพักเขาก็จะกลับกลับมาหาแม่
อืม
วันสองวันเขาก็ไปไปของเขา
อืม
เรื่อยๆ
แล้ว เนี่ยเนี่ยแฟนคลับดูอันนั้นว่าบอกว่าเขาบอกว่าแบบไม่เคยเห็นพระเอกแบบจริงไหมว่าพระเอกช้างไม่เคยไหว้แม่ไม่เคยหอมแก้มแม่แบบนั้นแบบไม่เคยมากราบมาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เคยมาแต่ว่าไหว้เฉยๆเวลาจะกลับจะออกใจจะ
เออก็ไหว้ตามตามตามปกติเนาะ
ตาม จ้า
แต่ว่าไม่เคยแบบว่ามาแบบกอดมาหอมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
จ้า จ้า
แล้ววันนั้นตื่นเต้นไหมแม่
ตื่นเต้น
<laughs> ดีใจนะอันนี้เป็นดีนะครับพระเอกช้างเป็นเด็กที่นิสัยดีมากๆนะครับเป็นดาวรุ่งก็ว่าง่ายนะครับ
<laughs> ช้างไม่โอ้ช้างไม่ดื้อหรอกไม่ดื้อตั้งแต่เด็กจนป่านนี้แหละไม่มีคำว่าอะไรได้ได้ทุนพระราชทานฟ้าชายได้เรียนทุนที่เป็นเด็กโรงเรียนกันทรารม
อืม สมัยตอนเด็กๆได้ได้ทุนของ
ฟ้าชาย
พระชายนะครับโอ้
ได้จบ โรงเรียนถึงม
คือแบบว่าตอนเด็กก็มีแววออกว่าเป็นหมอลำแล้วแล้ว
เป็นจ้ะเพราะว่า
แล้วแล้วเคย
สามขวบนี่จะ โอ้ยเวลาหมอลำขึ้นนี่จะเอ้ยเอาเลยแหละ
เออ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 
เอวอ่อนๆนะ
แล้วมีอะไรที่ แบบช้างดื้อไหมแม่แบบว่าแม่ต้องแบบ ตีอะไรเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยดื้อไหม
ตอนเด็ก
แบบดื้อว่าจะแบบ มาดูหมอลำมาอะไรอย่างเงี้ย
ๆ
มีไหมพอจะนึกออกไหม
ช้าง ตอนเด็กๆอยู่ไปกับแม่ตลอดนะเพราะว่าไปเอาช้างไปแสดง
อืม
ไปไปไปขายของไปอะไรแล้วก็ไปโรงเรียนไปโรงเรียน กันทรมนี่ช้างเขาจะ เขาจะอยู่กับอาจารย์อาจารย์อาจารย์ทุกคนจะรักที่อำเภอกันทรารมนะ
อืม
รู้จักหมดจะรักช้าง เขาจะรักช้างนะเขาจะพาไปเอาทุนแบบว่าตอน ตอนเรียนนะเลิกเรียนเนี่ยเขาจะไม่ได้กลับบ้านง่ายนะเขาจะทำงานให้โรงเรียน
อืม
ทำงานให้โรงเรียนจนค่ำมืดจะขี่จักรยานไปจน ขี่จักรยานพอจักรยานพังแล้วทีนี้ อาจารย์เขารู้ว่าขี่ปั่นจักรยานไปโรงเรียนแปดกิโลทุกวัน ทีนี้อาจารย์ไอ้จักรยานมันพังนะอาจารย์รู้เขาก็เลย <laughs> เอาจักรยานมาให้ <laughs> ว่าปั่นจักรยานไปแต่ทีนี้ ช้างก็ทำงานให้โรงเรียนจนค่ำนะ
อืมครับ
อาจารย์เขาใช้อะไรช้างเขาก็จะทำหมดแม่ก็เลยไม่รู้ว่า ช้างเขาเกเรตรงไหนก็เลยไม่รู้เลยนะ
โอ้เป็นเด็กที่แบบไม่มีคำว่าเกเรตั้งแต่เด็กเลย
จ้าก็เลยไม่รู้ว่าเกเรตรงไหนก็เลยไม่รู้จ้ะ
โอ้ อืม
เพราะว่าเขาทำงาน
แล้ววันแรกที่ช้างออกมาสู่ คำว่าหมอลำเนอะไปทำไปไปเป็นศิลปินวงการหมอลำเนี่ย
ตอน
วันแรกเลยตอนอายุเท่าไหร่ครับ
อายุเอาจบม หกเนี่ยอายุเท่าไหร่นะสิบแปดปีเหรอ
ประมาณนั้นประมาณ
สิบแปดปีจ้ะ
จบม หก ปุ๊บก็
ก็
ออก
ว่าว่าจะไปเรียนที่ชลบุรีแต่ว่าไปการตลาดแต่ช้างก็ชอบหมอลำเนาะ
อืม
ไปได้แค่เดือนสองสามเดือนเองไปเรียนที่ชลบุรีเขาชอบเขาก็เลยขี่รถไปนู่นไปสมัครรำที่
ไปสมัครเองเลยไม่มีใครมา
ไปสมัครเลย ที่ที่
แล้วแม่ห้ามไหมครับ แม่ห้ามไหม
แม่ไม่รู้
อ๋อแม่ไม่ไปแบบแม่ไม่รู้เลย
ไม่รู้ จะว่าไม่รู้เลยเพราะว่าช้างไปไปสมัครที่อะไรเสียงอีสานนะแม่ไม่รู้หรอก
อืม
เขาไปอยู่แล้วแม่ถึงรู้ว่าเขาไปอยู่
แต่ก็มาบอกแม่อยู่ว่าจะไปอยู่หมอลำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ไม่บอกไปสมัครแล้วไปอยู่แล้วถึงบอกแม่ว่าอยู่เสียงอีสาน
ไม่บอกเลย อ๋อมาบอกทีหลังใช่ไหมตอนที่จะออกงานแล้วใช่ไหมครับ
บอกที่หลัง จ้าเพราะว่าไม่ตอนเรียนน่ะ
อืม
แม่ก็ไม่รู้ว่าว่าแล้วแม่ให้ไปเรียนเนาะ
อืม
แต่ชอบหมอลำแล้วไม่เรียนแล้วมาก็มาสมัคร
อืม ปิดเลยแม่แก๊สอันนั้น
มาสมัครหมอลำเสียงอีสานอยู่ได้สองปีก็ไปอยู่วีรพงษ์ไปอยู่วีรพงษ์หกปี
อืม โอ้เก่งมากไปฝึกไปร้องไปรำ
ไปฝึกไปร้องไปรำอยู่โน่นแม่ก็บอกโอ้ตั้งใจเนาะ
แต่นางไม่ได้ฝึกพระเอกช้างไม่ได้มีการฝึกลำเพลินเลยนะแต่ทำไมเก่งเรื่องลำเพลินเนี่ยนี่คือแบบว่าเป็นพรสวรรค์มากนะแม่
จ้า
ทั้งสองวงที่เคยไปอยู่ไม่ได้มีคำว่าลำเพลินอยู่ในนั้นเลยนะครับเป็น
จ้าจ้าไม่ไม่ใช่ลำเพลิน
ทำนองขอนแก่นเนาะกับ
ค่ะ
การเต้นก้อนนะการเขาเรียกอะไรนะ
ค่ะเขาก็เต้น
การอะไรนะของพ่อวีอะ
เต้น
เต้นอะไรสักอย่างอะนะจำเป็นเป็นทำนองของเขาเนาะ
เต้น ค่ะ
อืม มันไม่ได้เกี่ยวกับลำเพลินเลยนะแต่มันอยู่ที่ความแสดงว่าตัวช้างเองชอบคำว่าลำเพลินก็เลยฝึก
ชอบ ชอบเพียงแต่ชอบก็ฝึกเอานะ
อืม แล้วแล้วแล้วก่อนที่ช้างจะมาอยู่สาวน้อยนี่ช้างได้บอกแม่ไหมครับว่าจะย้ายมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ไม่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 เคยบอกใครไม่ไม่เคยบอกแม่หรอกเขาจะไปอยู่นั้น
อืม อืม
พอพอรู้ถึงว่ามาอยู่กับเพชรบ้านแพงถึงรู้นะไม่เคยบอกแม่นะ
อืมแต่แม่ก็ไม่เคยห้ามตาม
แม่แม่ไม่เคยห้ามหรอกแล้วแต่ลูกจะไปอะไรมันดีก็ไปแม่ไม่ได้
คือ อืมแล้ววันนี้ครับเป็นไงครับภูมิใจไหมครับที่ลูกได้ยืนอยู่บนเวทีแบบสมเกียรติแบบสง่าบนเวที
เพราะ
มีแฟนรักแฟนหอมมากมายตอนนี้ก็คือเป็นพระเอกคนหนึ่งที่เต็มไปด้วยความสามารถครับแม่ร้องเล่นเต้นรำ
ก็ ก็ภูมิใจจ้ะ
อืม
ภูมิใจที่ลูกเขาทำได้แล้วไม่ไม่อยากมันก็อย่างว่าแหละเขาชอบแบบนี้
แล้วแม่ แล้วแม่มีสิ่งอะไรที่อยากจะบอกลูกไหมครับ
แม่ก็ภูมิใจมีก็มีแต่ลูกนี่แหละที่จะพอทำให้ให้ครอบครัว
อืม
มีความหวัง ไม่มีใครหาให้แล้ว
มีเหลือสองคนแม่ลูกใช่ไหมครับ
เหลือแม่ตายาย
อ๋อ
แล้วก็น้องที่บ้าน
แล้วก็น้องอืม
ก็นี่แหละถ้าช้างไม่ ไม่ไม่ไม่พาหาไม่ได้อะไรก็ไม่มีอะไรแล้ว ถ้าช้างเขาหาได้ก็ก็ ก็จะได้มีอะไร
อืมก็
ครอบครัวจะได้
สุขสบาย
อยู่สุขสบาย
แล้วมีอะไร
ถ้าช้างไม่มีอะไรก็โอ้ยครอบครัวก็ลำบาก
แล้วมีอะไรฝากถึงแฟนคลับที่มาสนับสนุนพระเอกช้างบ้างครับ
โอ้ยแม่ภูมิใจเด้อขอแสดง แม่ภูมิใจและรัก ทุกคนค่ะที่มารักน้องช้างค่ะ
อืม
และดีใจที่ มีคนดูน้องช้าง และสงสารขอให้ สงสารน้องช้างในเด้อ
แม่ก็พูด
ความฝันของเขาอยากได้
อืม
อยากได้บ้านกำลังจะทำแต่ไม่มีตังค์
เดี๋ยวก็ทยอยทยอยนะครับแฟนคลับ
กำลังได้แต่หลังคามุงไว้
ดีแล้วค่อยๆไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
ก็อีกหนึ่งความฝันของพระเอกช้างนะครับแล้วอ่ะแล้วพระเอกช้างนี่บวชหรือยังครับ
จ้ะขอความฝัน บวชแล้วบวช
อ๋อบวชแล้วโอ้ทำให้แม่มาได้บุญ
บวช บวชแล้วบวชจัดงานบวชให้แล้ว
อืมดีเลยได้บวชแทนพระคุณตอนนี้ก็คือต้องนะครับสร้างครอบครัวนะครับ
อ่าบวชแล้ว อ่า ค่ะ
ดูแลครอบครัวเนอะหลังจากบวชแล้วก็ออกทำมาหากินนะครับก็
จ้าบวชแล้วก็บวชแล้วเราทำมาหากินอะไรเนี่ย
อืม แล้วมีอะไรฝากถึงลูกช้างบ้างไหมครับ เป็นกำลังใจให้ลูกช้างหน่อยแบบ
ค่ะ
อันเนี้ย
ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะขอให้ ตั้งใจเอา ตั้งใจ สิ่งใดที่เขาตั้งใจจะอยากได้อยากอะไรก็ให้ตั้งใจเอา แม่ไม่ไม่มีอะไรแล้ว
แม่เขินนะโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับว่านี่นะครับคุณแม่พระเอกช้างจักรพันธ์นะครับพระเอก
ค่ะ
หมอลำเพลินนะครับดาวรุ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับโอเค
ค่ะ แม่ก็ขอฝากแฟนคลับด้วยนะคะช่วยอุดหนุนน้องช้างหน่อย
ช่วยสนับสนุนแม่
ก็สนับสนุนแม่ก็พูดไม่เป็น
โอเคครับ
อุดหนุนเป็นมาขายของกัน
นี่แม่ทำกับข้าวอร่อยมากนะครับมาเป็นแม่บ้านให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับโอเคขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอให้สนับสนุนน้องช้างหน่อยค่ะ